เรียนท่านรองอธิบดีกรมทางหลวง ในนามของกองฝึกอบรมและผู้เข้ารับการฝึกอบรม ขอกราบขอบพระคุณท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงเป็นอย่างสูง ที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานและให้โอวาทในพิธีเปิดหลักสูตร วิศวกรรมงานทางรุ่นที่ สิบเอ็ด ในวันนี้ การฝึกอบรมหลักสูตรนี้มีวัตถุประสงค์ที่สำคัญเพื่อพัฒนาความรู้ความสามารถส่งเสริมแนวคิดการใช้เทคโนโลยีในการพัฒนางานของกรมทางหลวง ให้สอดคล้องกับมาตรฐานกฎระเบียบหลักเกณฑ์ และนโยบายต่างๆที่เปลี่ยนแปลง ในช่วงเวลานี้ หลักสูตรวิศวกรรมงานทางเป็นหนึ่งในหลักสูตรแกนหลักด้านการพัฒนาทรัพยากรบุคคลของกรมทางหลวงสายงานวิศวกรรม โดยมีคณะกรรมการพิจารณาหลักสูตร ซึ่งมีท่านรองอธิบดีกรมทางหลวงเป็นประธาน เป็นผู้พิจารณาหลักสูตรเพื่อให้เกิดการพัฒนาเกี่ยวกับทางด้านวิศวกรรมของบุคลากรงานทาง ตลอดจน การพัฒนาหลักสูตรนี้เพื่อสะท้อนผลให้การศึกษาการพัฒนาการดูงานเป็นไปอย่างมีประสิทธิภาพ สำหรับหลักสูตรนี้ มีการกำหนดจัดขึ้นในวันที่ สิบแปด ตุลาคม ถึงวันที่ สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รวมระยะเวลาทั้งสิ้น สิบแปด วันทำการ โดยวิธีออนไลน์ผ่านระบบ Zoom Cloud Meeting โดยมีผู้เข้ารับการฝึกอบรมทั้งสิ้นทั้งหมด สี่สิบ สี่สิบสาม ท่าน ประกอบด้วยตำแหน่งวิศวกรโยธาชำนาญการพิเศษ วิศวกรโยธาชำนาญการ แล้วก็นายช่างโยธาอาวุโส ซึ่งได้รับเกียรติและความร่วมมืออย่างดียิ่งจากคณะวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิ ทั้งภายในและภายนอกหน่วยงานของกรมทางหลวงมาถ่ายทอดความรู้ประสบการณ์ให้แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมตลอดหลักสูตร วันนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านรองอธิบดีกรมทางหลวง กรุณากล่าวเปิดโครงการหลักสูตร วิศวกรรมงานทางกรมทางหลวงรุ่นที่ สิบเอ็ด และให้โอวาทเพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติงาน และหลักยึดในการปฏิบัติตนเพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรมต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
ผู้อำนวยการกองฝึกอบรม ผู้เข้ารับการฝึกอบรม และผู้มีเกียรติทุกท่าน ผมมีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรม หลักสูตรวิศวกรรมงานทางกรมทางหลวงรุ่นที่ สิบเอ็ด ในวันนี้ ตามที่ผู้อำนวยการกองฝึกอบรม ได้รายงานถึงความเป็นมาและวัตถุประสงค์ รวมถึงรายละเอียดของการฝึกอบรม ซึ่งได้มีการนำเทคโนโลยีสารสนเทศมาประยุกต์ใช้ ในการจัดกระบวนการเรียนรู้ทางออนไลน์ ผ่านระบบ Zoom ให้เหมาะสมกับสถานการณ์ปัจจุบัน เพื่อให้การพัฒนาบุคลากรของกรมทางหลวงเป็นไปอย่างต่อเนื่อง เกิดประโยชน์สูงสุด ซึ่งจะช่วยสนับสนุนให้กรมทางหลวงบรรลุผลสำเร็จตามนโยบาย และเป้าหมายที่กำหนดไว้ในแผนยุทธศาสตร์ รวมทั้งเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้กรมทางหลวง พัฒนาเป็นองค์กรดิจิทัล ภาครัฐได้ตามนโยบายระบบราชการ สี่จุดศูนย์ อย่างเป็นรูปธรรม ผมยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเห็นบุคลากรในสายงานวิศวกรรมงานทาง โดยเฉพาะ ผู้เข้ารับการฝึกอบรมในหลักสูตรนี้ทุกคน ได้ตั้งใจและขยันหมั่นเพียร ในการเรียนรู้ตลอดทั้งหลักสูตร รวมทั้งเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆที่กำหนดไว้ ซักถามเมื่อเกิดข้อสงสัยหรือไม่เข้าใจ ในประเด็นด้านวิชาการต่างๆ เมื่อเสร็จสิ้นการฝึกอบรมไปแล้ว ขอให้นำความรู้และประสบการณ์ที่ได้รับไปปรับใช้ต่อยอด สร้างสรรค์ผลงานให้เป็นที่ยอมรับของผู้บังคับบัญชา ผู้ใต้บังคับบัญชา ตลอดจนเพื่อนร่วมงาน ซึ่งถ้าทุกคนคิดและทำเช่นนี้ ย่อมจะส่งผลดีถึงผลงานขององค์กรในภาพรวมสืบต่อไป ในโอกาสนี้ผมขอขอบคุณคณะวิทยากร ทั้งจาก หน่วยงานภายในและภายนอกที่ได้ให้เกียรติมาถ่ายทอดความรู้ ประสบการณ์ และให้แนวคิดที่เป็นประโยชน์แก่ผู้เข้ารับการฝึกอบรม ขณะนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ผมขอเปิดการฝึกอบรมหลักสูตร วิศวกรรมงานทางกรมทางหลวงรุ่นที่ สิบเอ็ด ณ บัดนี้ และขอให้การจัดดำเนินการเป็นไปได้ด้วยความเรียบร้อย บรรลุผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ทุกประการ